พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ชาวบ้านที่จังหวัดชัยภูมินะคะเขามีรายได้เสริมจากการออกจับอึ่งมาขายนะคะ แล้วก็เป็นรายได้เสริมที่รายได้งามมาก สร้างรายได้วันละ ห้าถึงหกพัน บาทค่ะ จากการที่มีฝนตกลงมาในช่วงนี้ค่ะ ในพื้นที่อำเภอเทพสถิต อำเภอหนองบัวระเว อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะคะ ชาวบ้านเขาก็ออกไป ฉายไฟส่องอึ่งอ่างในยามค่ำคืน แล้วก็นำมาขายเนี่ยราคาพุ่งสูงถึง สี่ร้อย บาทค่ะ โดยเฉพาะอึ่งที่มีไข่เต็มท้องนะคะ บางรายเขาหาอึ่งมาขายได้คืนละ ห้าถึงหกพัน บาทเลยค่ะ อึ่งที่มีไข่เต็มท้องนะคะ จะกิโลละ สี่ร้อย บาท ส่วนตัวที่ไม่มีไข่เนี่ยกิโลละ สามร้อย บาท ผู้ที่นิยมรับประทานอึ่งนะคะ ก็ออกมาซื้อกันตามตลาดแล้วก็ริมถนนอย่างคึกคักเลย สำหรับอึ่งที่ถูกจับมาวางขายจะมี สอง ชนิดด้วยกันค่ะ คืออึ่งพร้าวแล้วก็อึ่งยางข้างลายนะคะ ซึ่งอึ่งพร้าวเนี่ยตัวเขาจะอ้วนกลมไม่มีลายตามชื่อเลยนะคะ ส่วนอึ่งยางข้างลายเขาจะลำตัวยาวมีลายข้างตัว ที่คนนิยมรับประทานกันคืออึ่งพร้าวค่ะ เพราะว่าส่วนมากจะมีไข่เต็มท้องนะคะ โดยช่วงที่ฝนตกใหม่ๆ อึ่งจะมีความมัน ต้มใส่มะขามหรือว่านำไปย่างเนี่ยแซ่บหลายค่ะ
ครับผมด้านชาวบ้านที่ออกหาอึ่งเผยว่านะครับหลังจากที่ฝนตกในช่วงเย็นวันที่ผ่านมานะครับชาวบ้านต่างพากันเตรียมอุปกรณ์สวิงไฟฉายออกไปจับหาอึ่งที่ออกมาเล่นน้ำฝนนะครับแล้วก็ลองเรียกหาคู่มาผสมพันธุ์ซึ่งจะมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับบางคนเนี่ยหาอึ่งจนถึงรุ่งเช้าเลยทีเดียว จากนั้นนะครับก็นำมาขายให้กับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงที่เลย
อืม
สำหรับอึ่งอ่างส่วนใหญ่จะนิยมนำไปปรุงเป็นอาหารเช่นต้มยำต้มใบมะขามอ่อนผัดเผ็ดหรือนำไปย่างแล้วเอามายำกับใบมะกอกนะครับเป็นอาหารเป็นอาหารอีสานอีกหนึ่งที่นะครับที่หนึ่งปีเนี่ยมีให้มีให้กินเพียงครั้งเดียวแล้วก็รสชาติเขาบอกว่าอร่อยมากๆนอกจากนั้นนะครับยังสามารถนำอึ่งไปทำปลาร้าเพื่อถนอมอาหารแล้วก็นำไปแกงไส้กรอกหรือว่าขออภัยครับไปใส่ใส่ ใส่อีรอกนะครับหรือว่าบอนแล้วก็ย่างกินกับข้าวนอกฤดูได้อีกด้วยอ่ะอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนต้องถามผู้รู้แล้วว่าเป็นยังไง